ถ้าหาคุณได้คุณไม่ เสียแรงมากหรอกเสียแต่หัวอาหารมาก
อ๋อ
เพราะว่าเขามาให้กินยาสดอย่างนี้
ไอ้วัวขุนนะ
เออ
มันจะกินอะไรบ้างพ่อเท่าที่เลี้ยงมา
กินพวกลำพวก ข้าว ข้าวสารนะ
อ่า
พวกฟาง
ครับผม
และหัวอาหาร
แค่นั้นนะ
กากน้ำตาล
อ๋อ
และถ้ามียาก็ต้องมียานู่นยาหมัก
หญ้าหมัก
ยาหมัก
ถึงจะให้กินได้หญ้าสดห้ามกิน
อืม ห้ามกิน
ทำไมเขาถึงห้ามกินหญ้าสด
ไม่รู้ดิ
อ๋อ
เขาว่า นู่นเขาว่า มันไม่ไม่ค่อยมีมันแทรก
อ๋ออี
อืมอย่างดี
แปดตัว
อืม
ได้เงินล้านกว่า
อืม
ก็เลยคึกตามเขาเลย
<laughs> เลย
อืม
นี่ หัวตัวเล็กเขาไปซื้อมานี่
ตัวละเท่าไหร่พ่อตอนนั้น
นี่แม่พานี่ซื้อมาเท่านู้นเลย สามหมื่น
โอ้ยโย แม่พันธุ์ตัวเล็กแบบนั้นนะสามหมื่นโอ้ยโยทำไมถึงกล้าซื้อ
ไม่รู้เขา
หรือว่าเขาเห็นว่าไอ้แปดตัวนั้นล้านหนึ่งก็เลยคุ้มอืม
อืม เขาซื้อมาสองตัวตัวผู้หนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งตัวเมียตัวนี้ตัวผู้ขายไปแล้ว
ครับ ได้กำไรไหม
ตัวผู้เอามาคุณ คุณขายได้แปดหมื่น
ค่าหัวอาหารไปเท่าไหร่ครับ
ไม่ไม่เคยได้จด
อืม สวัสดีครับคุณตา โอ้ทำไมขยันแท้ นึกว่าหนีลูกระเบิดไปแล้ว
ฮะ
นึกว่าหนีลูกระเบิดไปแล้ว
จะหนีไปที่ไหน
อันนี้คุณตาปลูกอะไรครับนี่
เผือก
เผือก
ต้นเผือก
อืม ตอนนี้กำลังพรวนดินอยู่
ฉันจะถมดินให้มันสูง มันขั้นสุดท้ายแล้ว
อ๋อ ทำไมถึงบอกว่าขั้นสุดท้ายครับคุณตา
เอ้าก็หมด มันขั้นสุดท้ายเราไม่ได้ทำอะไรอีก และไปรอขุดอย่างเดียว
อ๋อ ตอนนี้คุณตาจะเอาดินไปใส่ตรงกลาง
เนี่ยใจนู่นทมมันทางนู้นเนี่ย
อ๋อ เป็นร่องแบบนั้นใช่ไหมแต่หนึ่งนะผู้ชมครับ
เออ
อ๋อ ทำอย่างนี้ ทำไมต้องทำแบบนี้คุณตา
ถมให้มันสูงเพราะไอ้มันหัวเผือกมันขึ้นมา
อ๋อ เผือกสีอะไรครับคุณตานี่
เนี่ย เพราะว่า สีสีขาวแล้ว
สีขาวนะ ขายได้ใช่ไหม
เนี่ย
ขายได้ใช่ไหม
ไปได้ ปีที่แล้ว ไม่พอขาย
ทำไมถึงว่าไม่พอขาย
ก็คนเข้ามาเอาเยอะ
จริงนะ กิโลละเท่าไหร่
กิโลปีที่แล้วกิโลสามห้า
ไอ้เหี้ย หนักนะเผือกนะ กิโลสามสิบห้าบาทเลย
กิโลล้านห้า
ไม่พอขาย
ไม่พอขาย
ปีนี้ไปทั่วเลยนะนี่นะแล้ววัวมันไม่กินบ่ตา
วัวมันไม่กินหรอก แต่ไก่มาเคลียร์นี่ต้องเอา
อ๋อเอาใบมะพร้าวทับนะ
ใบมะพร้าวใบมาทับ
อันนี้เห็ดอะไรนี่
นะ
นี่
ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่เห็ดโคนบ่
ไม่ใช่เลย
เห็ดพิษใช่ไหม อ๋อผู้ชมครับ <coughs> ดูนะครับว่าเห็ดอะไรแต่ผมว่ามันน่าจะกินได้นะ หรือตาว่ายังไง ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่เลย
อ๋อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะโอ้ สบายใจแล้ว อันนี้คือใช้ใบมะพร้าวนะป้องกันไก่เคีย
ไก่ป้องกันไก่เคีย
ครับผม คิดว่าถ้าถอนแร รวงนี่ได้ตังค์ประมาณกี่บาทครับคุณพ่อ
แล้วแต่กิโล
แล้วแต่กิโลนะ
อืม
ครับผม
จริงๆก็เจ็ดแปดขีด
หัวหนึ่งนะอ๋อ ทำไมถึงอยากจะปลูกแบบนี้ครับ
ก็ไม่รู้จะทำอะไร
มันพอได้ไหมผมถามจริงๆ
พอได้ทำได้มันก็ขายได้
อืมมันขายได้อยู่แล้วถ้าเราทำใช่ไหม
อืม
ไม่ต้องรอ โอ้เขาเรียกไม่ต้องรอโชคนะ
อืม
สร้างโอกาสขึ้นมาเองนะอืมผมว่าดีนะครับผม โอ้ตอนนี้วัวเหลือเยอะเหมือนกันนะคุณพ่อนะ
อืม
เหลือกี่ตัวครับตอนนี้นี่
เหลือเจ็ดตัว
เจ็ดตัว พวกนี้ทำไมมันสภาพดีจังเลยครับ
ฮะ
เนี่ยทำไมมันอ้วนจังเลยเนี่ยพวกนี้เนี่ย
ไม่รู้ดิ หัวหานอะไรก็ไม่เคยได้กิน
ทุกวันนี้นะ ทุกวันนี้ธรรมชาติแล้วนะ
ธรรมชาติเลย
อืม
กินแต่หญ้าอย่างเดียว
แล้วได้เอาไปปล่อยข้างนอกบ้างไหมครับนี่
กับฟาง ไม่เคยเอาไปเลย
อ๋อ
อย่างมากก็ผูกแถวนี้แหละ
ครับผม
จับผูกแถว
อืมอาทิตย์ละกี่ครั้งครับเอาผูกนี่
อืม อ่าบางทีก็อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่ง
อ๋อ
<laughs> บางทีก็สองสามอาทิตย์ก็ครั้งหนึ่ง
ครับผมแต่สภาพดีนะไม่ค่อยเปื้อนขี้เปื้อนอะไรด้วยนะอ่าผิวพรรณดีมากเลย
อืม อืม มันขี้มันไม่ค่อยเหลวมันข้างนู้นมันแห้ง
อ๋อ
มันเหลวแต่ตรงที่ยืนกิน
ครับผมแสดงว่ากินเสร็จแล้วก็ไปนอนฝั่งนู้น
อืม
อันนี้ท้องหมดยังครับนี่
นี่เหลือตัวเล็ก
อ๋อ
มันท้องหมดแล้ว
ตัวใหญ่ท้องหมดแล้วนะ
ท้องแล้ว
ตัวนี้พ่อซื้อมาเท่าไหร่นะ
สามตัวนี่แสนหนึ่งนี่
สามตัวแสนหนึ่ง
อืม
ซื้อมาท้องหรือไม่ท้อง
ท้องตัวหนึ่งแต่มาคลอดลูกตาย
อ๋อโอเคทั้งนั้น
อืม
สามตัวแสนหนึ่ง คลอดลูกตาย
อืม
โอ้โห ราคาก็ผมว่าถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้ก็คุ้มเหมือนกันนะ
<laughs>
อ่า ถ้าเป็นวัวแม่พันธุ์นะ
อืม
ตัวนี้ท้องเหมือนกัน
ทีนี้ท้องกันก็นอนอยู่ตรงไม้นู้นเลย
ครับผม
นอนอยู่ในแพร่ เผลอหลับลูก ลูกวัวมันคลอดตกมานะไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
ตื่นขึ้นมาเห็นลูกวัวมันตายเลย
ครับผม อืม ตัวผู้หรือตัวเมียครับตัวนั้น
ตัวผู้
ตัวผู้นะ
ตัวใหญ่ยกคนเดียวไม่ไหว ไม่ไหว
ลูกมันใหญ่มาก
มันใหญ่มาก
อ๋อ เคยเลี้ยงมาก่อนไหมชาเล่เนี่ย
เคยเลี้ยงแต่มันเลี้ยงแต่พันธุ์ธรรมดาเราเนี่ย
วัวพื้นบ้านนะ
พื้นบ้านเรา
เป็นยังไงไอ้วัวพื้นบ้าน
วัวพื้นบ้านนู้นมันคลอดง่ายทำง่ายคลอดเองนี่เอง
อ่า
นู่นนู่นตรงนู่น
ครับผม
มันคลอดเองทำเอง
ไม่ต้องไปสนใจมันเลย
ไม่ต้องใหญ่
<laughs> กินง่ายอยู่ง่ายคลอดง่ายแล้วกันนะ
อืมคลอดง่าย
แล้วพอมาเลี้ยงชาเล่ครับ เป็นไงบ้างทีนี้
ไอ้ ทีนี้มันยังเพิ่งจะคลอดครั้งแรกมันตายเลยคอยดูครั้งนี้
อ๋อ อันนี้ของลูกสาว
<laughs> ต้องสาว
พันธุ์อะไรครับพ่อนี่
ไอ้พันธุ์วากิว
ทำไมถึงได้มาเลี้ยงวากิวที่นี่
ลูกชายก็ไปเห็นเขา พอเขาเลี้ยง
อ่า
เขาเลี้ยงเยอะ
อ่า
ไหนเขาขาย ตอนนั้นเขาขายตัวมันแพงเนาะ
ครับ
เขาขายแปดตัวได้ล้านกว่า
วัววากิวนะ
วากิว แต่ เขานู้นเขาคุ้น
อย่างดี
อืมอย่างดี
แปดตัว
อืม
ได้เงินล้านกว่า
อืม
ก็เลยคึกตามเขาเลย
<laughs> เลย
อืม
นี่หัวตัวเล็กเขาไปซื้อมานี่
ตัวละเท่าไหร่พ่อตอนนั้น
นี่แม่พานี่ซื้อมา เท่านู้นเลย สามหมื่น
โอ้ยโย แม่พันธุ์ตัวเล็กแบบนั้นนะ สามหมื่นโอ้ยโย
<laughs>
ทำไมถึงกล้าซื้อ
ไม่รู้เขา
หรือว่าเขาเห็นว่าไอ้แปดตัวนั้นล้านหนึ่งก็เลยคุ้มอืม
อืม เขาซื้อมาสองตัวตัวผู้หนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งตัวเมียตัวนี้ตัวผู้ขายไปแล้ว
ครับ ได้กำไรไหม
ตัวผู้เอามาคุณ คุณขายได้แปดหมื่น
ค่าหัวหารไปเท่าไหร่ครับ
ไม่ไม่เคยได้จด
อืม แล้วมันคุ้มไหมพ่อ
แต่แต่ว่าเขาว่าคุ้ม แน่ตัวตัวข้างหลังนี่ก็ ยังไม่โตเต็มที่เนี่ย ไม่มีเงินใช้ธนาคารเลยเอาไปขาย
ได้เท่าไหร่ครับ
ได้หกหมื่น
ยังไม่เต็มที่
ยังไม่เต็มที่
ขนาดไหนถ้าเต็มที่ ไม่ไม่ไอไม่เต็มที่นี่ ตัวเท่าไหร่พ่อ
เต็มที่
เท่าตัวตรงกลางไหม
มันไม่หรอกมันโตกว่านี่ตัวกับตัวใหญ่นี่อีก
ถ้าเต็มที่นะ
เออ
แล้วถ้าไม่เต็มที่แล้วขนาดไหนที่พ่อขายไปได้หกหมื่นอ่ะ
มันก็เท่าๆนี้เลย
เท่านี้นะ
เออก็อย่ามั้นได้หกร้อยกว่ากิโลนะ
โอ โอ้วัวหกร้อยกว่ากิโล
อืม
ได้หกหมื่นบาท
อืม
กิโลละร้อย
กิโลละร้อย
จริงๆพ่อน่าจะให้ได้ใหญ่กว่านั้นอีก
อืม
อ๋อ แต่ว่าเราไม่มีเงินใช้หนี้ธกส
อืม
ครับผม ไปขายที่ไหนพ่อ
เออไอ้ไอ้นี่เนี่ยพอ
แสดงว่าไอ้ตัวผู้ตัวเล็กนั้นก็จะขุน
ไม่รู้เขากี่โลคอยดูเขา แต่หัดหัวหานยังไม่กินเลย
เอามันเป็นอย่างนั้นด้วยเหรอ
อืม
<laughs>
จับกรอบปากมันเกือบจะหมดครึ่งถุงไม่ยอมกินต่อ
อ๋อ มันยังกินหัวอาหารไม่เป็น
อืม
อืม ผมว่านะ ถ้าเกิดว่ามันมีตลาดมันก็พอเลี้ยงนะพ่อนะ
นะ
อ่า ถ้าเป็นมีตลาดนะ
อืม
แล้วทำยังไงเราถึงจะได้ แปดตัวล้านเหมือนเขาพ่อ ลูกชายได้บอกไหม
อืมทำไม่ได้หรอกเพราะว่าพ่อก็แก่แล้ว
อ๋อ
<laughs> มันจะไปไม่ไหว
ครับผม
แต่ถ้าหาคุณได้คุณไม่ เสียแรงมากหรอกเสียแต่หัวอาหารมาก
อ๋อ
เพราะว่าเขามาให้กินยาสดอย่างนี้
ไอ้วัวขุนนะ
เออ
มันจะกินอะไรบ้างพ่อ เท่าที่เลี้ยงมา
กินพวกลำพวก ข้าว ข้าวสารน่ะ
อ่า
พวกฟาง
ครับผม
และหัวอาหาร
แค่นั้นนะ
กากน้ำตาล
อ๋อ
และถ้ามียาก็ต้องมียานู่นยาหมัก
หญ้าหมัก
ยาหมัก
ถึงจะให้กินได้หญ้าสดห้ามกิน
อืม ห้ามกิน
ทำไมเขาถึงห้ามกินหญ้าสด
ไม่รู้ดิ
อ๋อ
เขาว่า นู่นเขาว่า มันไม่ไม่ค่อยมีมันแทรก
อ๋อ เคยขายตัวผู้ตัวเล็กๆแบบนี้บ้างไหมครับ ตั้งแต่เลี้ยงมา
ขายโตกว่านี้หน่อย สองหมื่นห้า
นานยัง
สองปีมาแล้ว
สองปีมาแล้ว โตกว่านี้หน่อย
อืม อืมลูกตัวนี้เลย
สองหมื่นห้า อ่าใครกล้าซื้อ
<laughs> พ่อ
อ๋อ
เขาซื้อเอาไปคุ้นหนึ่ง
ครับผม โอ้ ไม่ธรรมดานะ
อืม
วัววากิวนะ
และถ้ามันไม่ค่อยอ้วนอย่างนี้เลยถ้ามันอ้วนกว่านี้มันก็ราคามันไปกว่านี้
อ่า อ๋อ โอ้ ผู้ชมครับ วัววากิวก็เป็นทางออกได้เหมือนกันนะ
อืม
ทุกวันนี้ยังราคาดีอยู่ไหมพ่อ
ไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้ไม่เคยได้ขายอีก
อ๋อ แล้วนานไหมกว่าตัดสินใจมาเลี้ยงพวกนี้
ไม่เอา ลูกลูกเขาซื้อมาตัวเองไม่ได้ซื้อ
ลูกเขาจัดการให้
ลูกเขาไปซื้อมาทิ้งไว้
อ๋อ
ถ้าไม่รู้ทำยังไงก็ต้องเลี้ยงต่อ
อ๋อ เอาถามจริงใจอยากจะเลิกยัง
จริงใจอยากจะเลิกแล้วว่าว่าเจ็บขามันจะเดินไม่ไหวแล้ว
อ่า
แต่ลูกเขาเอามาทิ้งไว้ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ก็ต้องเลี้ยง
มันต้องเลี้ยง
อืม
จะปล่อยให้อดตายก็ไม่ได้
ใช่ครับคุณพ่ออ๋อ
อืม ก็ต้องเลี้ยงให้ดูให้
ครับผม
อืม
นี่แหละความเป็นพ่อเนาะ
<laughs>
รักลูกนะ
อืม
รักลูกมากกว่าตัวเองนี่ซ้ำไปเนาะ
นี่เนี่ย มันอยู่ประจำอยู่ตรงนี้ ตั้งแต่เกิดมันมาแล้ว
อ๋อ
และขายขายไปหมดก็เหลืออยู่สองตัวเลยโคกนี้
ทำไมถึงเก็บไว้แค่สองตัว
ไม่ไว้ให้หลานแล้ว
อ๋อมอบมรดกแล้วนะ
<laughs> มอบให้หลานแล้ว
อย่าบอกนะไอ้ตัวนี้จากวัวพื้นบ้านนี่ ใช่ไหม
นี่นี่พันวากิวนะ
นี่เหรอ
เออ
แล้วทำไมถึงได้เป็นชาเล่
มันนี่นี่มันแม่มัน
อ๋อ
พอมาในตัวไอตัวดำ
ครับผมเอาวากิวใส่ชาเล่ได้เป็นตัวนี้
ไม่เราแต่ก่อนมัน มันใส่เข้ารวมกันน่ะ
ครับ
แล้วมันขึ้นมันขึ้นมาเราไม่รู้ไอ้
อ๋อ
วากิวมันทับ
มันก็ผสมให้
<laughs> กับตัวไม้
ครับผม อันนี้หญ้าพ่อใช่ไหมนี่
เออ
ตัดกี่ชั่วโมง
ตัดไม่นานแล้วไปชั่วโมงกว่าๆก็ได้แล้ว
ทั้งที่ขาเจ็บๆเนี่ยนะโอ้ ใช้เครื่องตัดหญ้าเนาะ
ไอ้เครื่องตัดหญ้านู่น
อ๋อครับผม อ่ะเชิญเลยครับคุณพ่อ ไหวไหมนี่
<laughs> ว่า
<laughs> เห็นร่างกายแล้วสงสารจังเลยนะโอ้สู้จังเลย
เนี่
เออบ้านเราสงครามนะรู้ไหมนี่
ย ฮะ
บ้านเราสงครามนะ รู้ไหมนี่
<laughs> รู้
ตื่นเต้นไหม
อู้ยตื่นเต้นนะมันไม่พอถึงนี้
อ๋อได้ได้ยินเสียงไหม
<laughs> ได้ยินเสียง
เสียงยังไงบ้างพ่อ
อืมแต่เออได้ยินเสียงระเบิดตึมตึมตึมเนี่ย
อ๋อ
แต่กระสุนนั้นมันไม่ไม่พอถึงเราหรอก
ครับผมได้ยินแค่เสียง
ได้ยินแต่เสียง
ตั้งแต่เกิดมาเคยเจอสงครามมาก่อนไหมครับ
มันไอตอนยิงใหญ่ตอนสมัยนั้นนะมันก็ได้ยินเหมือนกันแต่ได้ยินแต่เสียงอย่างนี้เลย
อืม
ตอนที่หนุ่มๆนะ
ครับผมที่กัมพูชานะ
อืม
มันก็ยิงกันตลอดเนาะพวกนี้เนาะ
ยิงกันตลอด
มันขยันจริงๆนะพ่อนะอ่า อันนี้เป็นหญ้า คะน้าเหรอพ่อ
ยาคนา
อืม ให้กินเยอะไหมวันหนึ่งเนี่ย
ก็คันรถนี่แหละ
หนึ่งคันรถหนึ่งวัน
หนึ่งวัน
ตัดกี่ชั่วโมง
ตัดมาราวชั่วโมงกว่า
โอ้ไม่ธรรมดาถ้างั้นไม่ธรรมดา
ตัดชั่วโมงกว่าโกยรวมอีก เข้ารถเข็นมาคืนรถ
โอ้
ไถอีก
สองต่อสามต่อนะแล้วก็ต้องคนให้มันกินอีกอ๋อ
มาลงนี้ เอารถเข็นต่อไปให้กินอีก
โอ้ไม่ธรรมดาท่านผู้ชมครับ ใจต้องสู้หน้าดูนะ เลี้ยงไก่ด้วย
กินไก่มันหยุดไข่แล้ว
อืม
วันนี้
ทุกวันนี้มี ห่วงมีอะไรบ้างไหม
ไม่มีห่วงอะไรเลย
อืม
เพราะว่าอายุป่านนี้แล้ว ลูกหลานเขาก็มีครอบครัวหมดไปทุกคนแล้ว
ครับผม
ก็ไม่มีห่วงอะไร
อืม มีหลานให้อุ้มแล้วนะ
ฮะ
มีหลานให้อุ้มแล้วนะหายเหนื่อยไหมเวลาอุ้มลูกอุ้มหลานนี่
หลานก็สี่ห้าคนไปแล้ว อีฟนอกก็สองคน
เออ
อุ้มคนเดียวอ้อมสองคน
อ๋อ
ห้าคนไปแล้ว
ครับผม